กูก็เหนื่อยพอกูแล้ว หมายกูเลี้ยงพวกสัตว์ตั้งนั้นนะไม่รู้เป็นผีอะไรมึงอะ
นี่ครับวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่มีความสุขมากๆเลยนะครับ แม่พามานะครับ
แม่พา
แม่พามามาไหน
มึงหาเรื่อง
แม่พาลูกไปไหนเนี่ย ใช่แล้วครับทุกคนที่นี่คือ จตุจักรน่ารักจังเลย เอาแม่แม่ แม่เราไม่เอาอย่างเดียว แม่ไปไปดูเม่นแคะกัน
ซื้ออาหารให้หมาด้วยน้ำเหลือ
ไปดูเม่นแคะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาน้ำไม่ซื้อนะ ฟางหวานไม่มี
นี่อาหารแมวอาหารหมา เฮ้ย อาหารหมาเออซื้อไปดิ
มีที่ไหนล่ะหอยเสือ
มีอยู่ข้างหลังอะเป็นแพ็คเลยซื้อเป็นไอ้นั่นไปเลย แบบ ใหญ่ๆไปเลยอะเอาไปยังไงอะเออ เดี๋ยวก่อน เอากลับมา อืม cockatiel cockatiel นะครับตัวละเก้าร้อยบาท cockatiel เฮ้ยนี่ก็น่ารัก นกเพียบเลย มีหมูด้วย มีหมูด้วยนี่หมูอุดอุด อันนี้หง หงหยกนะ เออ มาดูกรงนะวันนี้ คนเยอะนะคะ โซนสัตว์นี่คนเยอะมาก อ่ะแม่ได้ยัง น่ารักน่ารักมาก
มันจะมีสองตัว
โอ้นู่น
เป็น
น้องเต่า
อันนี้
นกนี้ก็น่ารักนะเนี่ย ยุกยิกยุกยิกยุกยิกเนี่ย ไม่รู้ แม่ มากับแม่เป็นอย่างเงี้ยทุกทีเลย เนี่ยแม่มาดูความน่ารักมันดิ
ก็ไม่น่าให้พ่อ
แม่ลูกจะซื้อนกเพิ่มนะ
ไม่เอาไม่เอานะ
อุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะแม่ดูดิ พันเดียวกับไอเสือเลย ดูกระต่าย ตัวเท่าคน ยุยยุย นี่พี่น้องกับน้องเสือนะครับเกาอยู่ กิ๊ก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  เล่นกันใหญ่เลยเฮ้ย
ไม่มีเรื่องอะไรให้กูทำเลยนะ
ได้อะไรมาโอ้ยเอาเถอะเอาหยุดก่อนสินี่
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ต้องมันวิ่งแล้ว
เอ้ย อ้าวแม่พังเลย นั่น แม่จ่ายตังค์มาเลย จ่ายตังค์มาเลย
เอาแล้วไปแฝงยังไงทีเนี้ย
จ่ายตังค์มาเลย แม่ทำอะ ยังไม่ไปไหนเลยพังแล้ว จ่ายตังค์มาเลยโอ้โห
แล้วทำไงทีนี้น้อง
เอาไปเปลี่ยนดิ แม่ทำอะไรอ่ะ ทำอะไร แม่ทำอะไร
เนี่ยมึง มึงเนี่ยเม่นจริงๆด้วยอีน้ำเอาเหอะเอาเหอะ
ไม่ใช่แม่นก
อย่านกเหอะกูบอกก่อนกูไม่จับเลยนะถ้ามึงไม่เลี้ยงกูปล่อยไว้อย่างนั้นนะเหม็นก็เหม็นนะมึงนี่
นก
จะมานกนึกอะไรกัน
เนี่ยนก บ่นทั้งบ่นตลอดทาง
กูก็ไม่เอาแล้วเบื่อ
บ่น บ่นอยู่นั่นแหละ บ่นอะไรนักหนาก็ไม่รู้ วันนี้นะครับก็จบลงไปด้วยดีนะครับได้กรงมาหนึ่งกรงนะครับเป็นกรงนกนะฮะและในมือของคุณแม่นะครับ
อืมนี่โอ้โห
บ่นอีกแล้วบ่นไปก่อนนะครับเพื่อนๆ วันนี้คงจะแบบว่ามีความสุขนะฮะครับพาแม่มามีความสุขนะครับ
แก้อีกแล้วกูยังจะสกีบต้องคนต้อง นกเนี่ยเปิดดูที่กูใช่นกหรือเปล่าไม่รู้
แม่ แม่นก นกเห็นไหมมีปีกน่ะมีขนน่ะ อุ้ย
อะไรนกน้ำมึงเป็นอะไรเนี่ยหนูหรือเปล่าเนี่ย
นกว่านก
ตัวเท่าไหร่น้ำตัวเท่าไหร่เนี่ยนกเนี้ย
นกไหม ไม่กี่บาทไม่แพง
โอ้โห
โอเคนะครับจบคลิปแล้วนะครับ
โอ้จบคลิปแล้วมึงอ่ะ
จบคลิปนะครับเป็นนกนะฮะ มีความสุขนะครับวันนี้นะฮะมากเลยนะครับขอบคุณนะครับ
มึงเดี๋ยวก็ มีความสุขแล้วเดี๋ยวเมียมันตีตายเป็นลูก
เมียตีที่ไหนล่ะกลัวที่ไหนล่ะเตะฟั่ม
เฮ้ยเมีย
<laughs>
อันนี้เมีย
แม่ปิดปิดคลิป เงินไม่มีนะครับ <laughs> แต่ได้นกมานะครับ
วันนี้เมียตีตายแน่วันนี้เมียมันตีตาย
เงินไม่มีนะครับ ไม่ตีนะครับถ้าตีจะตบไปฟั่มเลยนะครับ ไปก่อนนะครับทุกคน